ไอโยในคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการ AFK ฟาร์มไอเทมหรือว่าฟาร์มทรัพยากรในเกม kanom tokyo กันนะครับผมจะมีหลักการแล้วก็เงื่อนไขอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
หยุดฟังสักแป๊บนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่สามารถ AFK ฟาร์มได้หรือว่ามีระบบ auto เนี่ยผมขอแนะนำ UgPhone เลยนะครับผมเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับซึ่งเหมือนว่าเรานะครับผมมีมือถือเพิ่มมาอีกหนึ่งเครื่องเลยนะครับซึ่งข้อดีและความสามารถของ UgPhone นะครับผมคือสามารถปล่อยฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเปิดหน้าจอไว้ตลอดเวลานะครับเพราะงั้นเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของการประหยัดค่าไฟประหยัดค่าเน็ตแล้วก็ป้องกันการแบตเสื่อมไปด้วยนะครับผมราคาเริ่มต้นนะครับแค่วันละสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมสามารถเลือกสเปคได้ตามใจชอบได้เลยนะครับแต่ส่วนตัวผมนำเป็น เอ็ม วี ไอ พี นะครับผมราคาเนี่ยอาจจะสูงแพ็คเริ่มต้นสักหนึ่งเท่านะครับผมแต่ว่าสเปคของเครื่องเนี่ยสูงกว่าถึงสามเท่าเลยนะครับใครสนใจนะครับสามารถดาวน์โหลด UgPhone นะครับผ่านลิงก์ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผม
ก็ก่อนเข้าเนื้อหาคลิปนะครับผมก็ฝากร้านชานมหวานเย็นด้วยนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะกด game pass แบบนี้นะครับผมหรือว่าแบบอื่นๆที่สามารถกด game pass ได้ทั้งนั้นก็รับกดเช่นกันนะครับผม rate เจ็ด rate แปดเลยนะครับอย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับรวมถึงมีบริการรับฟาร์มแล้วก็เติม Robux แท้แบบกลุ่มแบบ ไอ ดี Pass นะครับผมผ่านเว็บไซต์อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผมลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับโอเคเราพูดถึงวิธีการ AFK กันดีกว่านะครับผมว่ามันมีวิธีการ AFK ยังไงบ้างสำหรับเกม kanom tokyo นะครับโอเคงั้นเรามาพูดถึงไอเทมที่เหมาะสำหรับการ AFK ก่อนละกันนะครับว่าไอเทมอันไหนบ้างนะครับหลักๆเลยคือไอเทมที่ตีระยะไกลแล้วก็สแปมได้นะครับ ถ้าเป็นฝั่ง ซี จี จี เนี่ยสแปมแล้วก็ AFK ได้ก็จะเป็น kajiri อันนี้นะครับผมซึ่งมัน craft ง่ายด้วยนะครับผมแล้วก็ตีไกลด้วยก็ถือว่าโอเคสำหรับฝั่ง ซี จี จี เนี่ยใช้ kajiri ได้นะครับ หรือว่าก็ใช้หรือว่าจะใช้เป็นคูระตอนที่มันเป็นโหมดดาบคู่ก็ได้อยู่นะครับผมเป็น skill ระยะไกลทั้งสองอันเลยนะครับผมก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับแต่นั้นมันจะ cooldown ค่อนข้างนานหน่อยแต่มันน่าจะแรงแล้วก็ได้ทั้งสอง skill เลยนะครับผมแนะนำเป็นสองอันนี้สำหรับ ซี จี จี นะครับส่วนฝั่งกูลนะครับผมไอเทมที่แนะนำที่สุดเลยแล้วก็แบบว่าดีที่สุดในการ AFK ดูได้ก็คือโทกะนะครับผมซึ่งถ้าไม่มีโทกะใช้อะไรแทนได้ไหมผมลองไปดูมาแล้วรู้สึกว่าน่าจะเป็นเอ่ออีโตะนะครับผมแต่ว่าอีโตะเนี่ยต้องรอเขาแก้เรื่อง hitbox skill C หน่อยเพราะว่า skill C บางครั้งเวลาเราใช้ไปเนี่ย hitbox ถึงโดนแบบว่าโดนเต็มเต็มตัวแล้วบางครั้งมันก็ยังขึ้นว่าไม่โดนมันก็แบบว่าวิ่งผ่านอยู่นะครับผมเพราะงั้นเนี่ยถ้าแบบว่า skill C ของอีโตะแก้แล้วเนี่ย skill C ของอีโตะเป็น skill ที่ใช้ AFK ได้ดีสุดๆเลยอาจจะดีกว่าโทกะก็ได้นะครับแต่ตอนปัจจุบันเนี่ยคือรู้สึกว่าเขายังไม่แก้เรื่อง hitbox skill C นะครับผมก็แนะนำเป็นโทกะละกันนะครับผมก็คือเป็น skill Z โทกะสแปมไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วหลักการ AFK เนี่ย AFK ยังไงนะครับผมอันดับแรกเลยคืออยู่ที่ว่าเราเนี่ยต้องการอะไรนะครับส่วนตัวผมเนี่ย AFK อ่าลินกูลไปนะครับผมสิ่งที่ได้มาหนึ่งคืนนะครับผมก็คืออ่าคากูเนะคริสตัลเนี่ยพันกว่าชิ้นเลยนะครับแล้วก็ลินไอเนี่ยร้อยกว่าชิ้นเลยแล้วก็จะมีลิน fragment ประมาณเกือบสองร้อยชิ้นนะครับคือมันอยู่ที่ว่าเราต้องการอะไรนะครับผมมันสามารถ AFK ได้ทุกตัวในเกมเลยนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปดูจุด AFK ของลินกูลก่อนแล้วกันนะครับผมว่า AFK ลินกูลเนี่ย AFK ยังไงนะครับโอเคเรามาอยู่ตรง quest ลินกูลนะครับผมซึ่งหลักการ AFK เนี่ยคือเราก็แค่แบบว่าเอาเมาส์นะครับผมเล็งไปให้ ลินกูลเนี่ยเรียงกัน สาม ตัวนะครับผมแล้วก็เอา skill โทกะเนี่ยเล็งไว้แล้วก็กด Z นะครับผมมันก็เป็นการยิง skill โทกะไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับแล้วก็เราสามารถปล่อย AFK เงี้ยไปได้เลยนะครับผมเพราะว่าตอนที่ยิงไปใช่ไหมครับผมเนี่ยมอนตายใช่ไหมครับคือมอนเนี่ยมันจะแค่กระเถิบถอยหลังไปแต่มันจะแบบว่าไม่กระเถิบไปข้างๆนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยสามารถสแปมไปได้เลยนะครับผมซึ่งตรงนี้มันฟาร์มได้ สาม ตัวถือว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วสำหรับการฟาร์มลินกูลนะครับคือการฟาร์มแบบเนี้ยมันได้หนึ่งเลยคือทรัพยากรนะครับสองก็คือเงินนะครับผมสามก็คือ mastery นะครับผมของตัวอาวุธนั้นนะครับเนี่ยมันเกิดใหม่แล้วก็สแปมไปเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยหลักการนี้ใช้กับทุกตัวได้เลยนะครับผมว่าจะเป็นลินกูลเซอร์เพนกูลหรือว่าแบบ ซี จี จี rank หนึ่งอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมใช้ดูอันนี้คือ rank หนึ่งมันวิ่งตามผมเดี๋ยวผมหาจุดที่มันแบบว่าเรียงกันสองตัวก่อนคือบางจุดเนี่ยมันได้แค่สองตัวมันก็ต้องแบบว่าเออทำใจนะครับผมมันไม่ได้เรียงกันสามนะครับเนี่ยสองตัวเนี่ยแล้วก็สามารถกด Z ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับหลักๆเนี่ยเราเอาทรัพยากรไปเสกบอสโนโลสลับฟาร์มพวกประดับอยู่แล้วนะครับอ่ะเนี่ยตัวเนี้ยเซอร์เพนกูลเซอร์เพนกูลก็จะมีสองตัวตรงนี้นะครับผมเนี่ยสองตัวตรงนี้ก็ก็ได้เหมือนกันเห็นไหมเนี่ยมันก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับผมได้สองตัวเกิดใหม่มันก็จะสแปมที่เดิมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบว่า AFK ได้หมดเลยทุกๆตัวเลยนะครับผมแล้วก็เรื่องต่อมาก็คือเรื่อง stat นะครับผม stat ที่แนะนำในการ AFK เนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าถ้าใครมีแบบว่าที่รี stat เนี่ยรีให้อัพ damage ไปแบบว่าให้สูงสุดเท่าที่อัพไปเลยก็ได้เพราะว่าหนึ่งเลยคือมันไม่โดน damage อะไรอยู่แล้วนะครับผมมันเป็นแค่แบบว่าไปยืนจุดนั้นแล้วก็ spam damage ไปเรื่อยๆเพราะงั้นเนี่ยอัพแค่ speed กับ stamina ให้เราเนี่ยวิ่งกับพุ่งได้เรื่อยๆก็พอแล้วก็ที่เหลือก็ลง damage ไปให้ตันเลยก็ได้นะครับผมแต่ว่านี่ที่ผมไม่รีเนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่าประมาณแปดร้อยกว่าๆก็รู้สึกว่าแรงแล้วนะครับผมไม่ต้องแบบว่าไม่ไปมากกว่านี้แล้วนะครับใครมี UgPhone เราไปดูกันว่า AFK ยังไงนะครับโอเคนะครับผมสำหรับคนที่แบบว่ามี UgPhone นะครับผมก็สามารถทำตามผมได้เลยนะครับอันดับแรกเนี่ยคือเข้าไปในเว็บ UgPhone นะครับผมแล้วก็เลือกแพ็กเกจที่ต้องการที่จะซื้อนะครับผมมันมีตั้งแต่ UVIP SVIP นู่นนั่นนะครับผมแต่ผมแนะนำเป็น MVIP นะครับผมมันสเปคเนี่ยค่อนข้างแรงมากๆแล้วก็ราคาเนี่ยมากกว่าราคาแพ็คเริ่มต้นเนี่ยแค่เท่าเดียวแต่สเปคเนี่ยมันแรงกว่าถึงสามเท่าเลยนะครับผมเพราะงั้นถ้าใครอยากจะสนใจลองเช่า UgPhone ไปใช้เนี่ยก็แนะนำ MVIP นะครับผมหากมีคนสงสัยว่า UgPhone คืออะไรนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชัน Cloud Phone นะครับผมที่ทำงานบนระบบคลาวด์นะครับหรือว่าเข้าใจง่ายๆคือเป็นมือถือที่เปิดบนเซิร์ฟเวอร์สามารถออนไลน์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมไม่ว่าจะแบบว่าเราปิดคอมปิดเน็ตปิดมือถือไปแล้วเนี่ยทาง UgPhone นะครับผมก็ยังทำงานอยู่เรื่อยๆจนกว่าเราเนี่ยจะมากดออกนั่นเองนะครับผมเอาง่ายๆคือเป็นมือถือเครื่องที่สองที่ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามนั้นนะครับผมสำหรับคนที่แบบว่าเช่ามาแล้วนะครับผมสามารถดาวน์โหลดพวกแอปต่างๆเนี่ยผ่าน Tool Center ได้นะครับผมมันจะเป็นแอป Auto Click นะครับผมเข้ามาปุ๊บแล้วก็เขียนไปว่า Auto ก็เจอ Auto Click แล้วก็โหลดมานะครับผมแล้วก็เกมเนี่ยกดไปตรง Game Center นะครับผมแล้วก็ค้นหาชื่อเกมที่ต้องการแล้วก็โหลดมาได้เลยนะครับพอโหลดเสร็จแล้วนะครับผมเข้าโปรแกรม Auto Click มือเหลืองคนเจ้าประจำของเรานะครับผมแล้วก็ถ้าใครโหลดครั้งแรกเนี่ยก็เปิดทำงานพื้นหลังให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดมาตรง Setting Multi Target Mode ตรงนี้นะครับตรง Delay เนี่ยปรับเป็นประมาณ หนึ่งถึงสอง วิก็ได้นะครับผมโอเคเมื่อปรับเสร็จกด Enable Multi Tap Mode เลยนะครับพอเปิดแล้วก็ทำการเข้าเกมได้เลยนะครับโอเคพอเข้ามาแล้วนะครับผมก็เลือกฝั่งที่ต้องการใช่ไหมแล้วก็ แนะนำตรง setting เนี่ย graphic quality เนี่ยปรับเป็นเต็มหลอดก่อนเพื่อให้เราเนี่ยสามารถแบบว่าดูในระยะไกลได้เวลาแบบว่าเห็นมอนอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วเราค่อยปรับคืนตอนที่เราเนี่ยเซตหน้าจอเสร็จแล้วนะโอเคก็เปิด weapon เปิดวิ่งให้เรียบร้อยแล้วก็วิ่งไปตรงจุดที่ AFK ได้เลยนะครับโอเคพอเราวิ่งมาถึงจุดที่ AFK ได้แล้วนะครับผมซึ่งแนะนำว่าสิ่งแรกที่ควรทำนะครับผมก็คือปรับเป็นล็อกหน้าจอแบบ shift lock นะครับผมให้หน้าตัวละครแล้วเนี่ยหันไปตามที่เราต้องการนะครับแล้วก็ยืนให้ตรงอ่ะยืนให้ตรงมอนพอปรับมอนให้ตรงตัวเราสามตัวแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ลองกดใช้ skill ดูนะครับผมเนี่ยกดปุ่ม Z ดูว่าใช้โดนไหมเอาผมต้องหันซ้ายนิดนึงอ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะใช้โดนไหมลองกดดูปึ๊บโอเคโดนอยู่นะครับผมแต่ผมผมดูจากว่ามอนมอนที่มันดีดกลับนะครับผมก็คือโดนอยู่นะลำดับต่อไปนะครับผมก็คือเราเนี่ยเพิ่มปุ่มมาหนึ่งปุ่มนะครับผมปุ่มมาหนึ่งปุ่มเนี่ยปรับ delay ประมาณสักเอ่อหนึ่งวิก็ได้นะครับ แล้วก็เอาไปวางตรง skill ที่เราต้องการใช้เลยคือ skill Z นะครับผมแค่นี้เลยนะครับผมเพิ่มเติมก็คือตรงตั้งค่าเนี่ยปิด Shadow นะครับผมปิด Rain นะครับแล้วก็ ปิด Depth of Field นะครับลด Particle Level ให้ให้ลงให้หมด แล้วก็ปรับเป็น Fast Mode ปรับ Yes ไว้นะครับผมเพื่อให้ UgPhone หรือว่าตัวมือถือเราเนี่ยทำงานแบบน้อยที่สุดนะครับผมแล้วก็กลับมาตั้งค่า Roblox นะครับผมจากกราฟิก สิบเนี่ยกลับเป็นหนึ่งนะครับผมแค่นี้นะครับ ก็กด Play ได้เลยนะครับผมปุ่มน้ำเงินน้ำเงินนะปึ๊บแค่นี้นะครับผมมันก็จะแบบว่า skill อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับผมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับผมประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่อยากจะ AFK ตอน end game แบบว่ารอตีโนโรแบบว่าชิลๆฟินๆนะครับผมประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย